สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากผลงานในศึกฟุตบอล AFC Champions League ของหนึ่งในสโมสรไทยของเรามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวจีน หลังเกมที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเจ้อเจียงไปแบบขาดลอยถึง 4-1 ซึ่งสกอร์ของเกมที่ออกมาแบบนี้ก็ได้ส่งผลให้แฟนบอลชาวจีนเขารู้สึกไม่ปลื้มแล้วก็ว้าวุ่นใจกันอยู่มากพอสมควร โดยพวกเขาได้มีความรู้สึกต่อผลลัพธ์ในเกมนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนชาวจีนคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงความพ่ายแพ้แบบถล่มทลายของเจ้อเจียงในแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นอีกหนึ่งหายนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อว่า เราไม่สามารถเล่นแม้กระทั่งกับการเจอสโมสรไทยหรือ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความข้องใจต่อสกอร์ 4-1 ในเกมนี้ว่า ทีมจากไทยเนี่ยเก่งขนาดนั้นเลยหรือ ส่วนแฟนชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อไปด้วยความไม่พึงพอใจว่า แม้กระทั่งเจอกับไทยก็พ่ายแพ้ มันน่าอับอาย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงสโมสรจีนทีมนี้ว่า เจ้อเจียงนั้นคือความน่าอับอายขายหน้า ส่วนแฟนชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกต่อความพ่ายแพ้ของเจ้อเจียงในแมตช์นี้ด้วยว่า มันน่าผิดหวังมากที่โดนถล่มโดยทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันน่าอับอายที่มีโศกนาฏกรรมแบบนี้ในกลุ่ม F ที่มันเป็นกลุ่มที่อ่อนที่สุด แพ้ด้วยสกอร์ที่มันมากที่สุดในเกมแรกของ AFC Champions League เลย มันน่าขายหน้ามาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงความพ่ายแพ้นี้ของเจ้อเจียงต่อไปด้วยว่า แล้วประตูเดียวที่ยิงบุรีรัมย์ได้มันก็เป็นลูกจุดโทษจากนักเตะต่างชาติที่ยืมมาจากซานตงด้วย นี่มันเหมือนเป็นการโดนตบหน้าเลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็มีความรู้สึกต่อผลงานของทีมเจ้อเจียงที่บุรีรัมย์ในแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นทีมแห่งหายนะ ระดับการแข่งขันของชนิดซุปเปอร์ลีกมันน่ากังวลแล้ว แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แนวประชดประชันถึงความพ่ายแพ้ของพวกเขาในแมตช์นี้ว่า มันก็ยังถือว่าแข็งแกร่งกว่าทีมชาติจีนนะ แพ้น้อยกว่า1ลูก ซึ่งตรงนี้เขาก็น่าจะไปเปรียบเทียบกับเกมที่ทีมชาติจีนเคยแพ้ไทยมา1-5นั่นเองครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเกมนัดนี้ว่า เจ้อเจียงแพ้กับบุรีรัมย์ถึง1-4ในเกมเยือน ในตอนนี้สโมสรจีนคงไม่ต้องการสโมสรญี่ปุ่นและเกาหลีมาสร้างหายนะให้กับเราในเอเชียอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าสโมสรไทยสามารถทำมันได้ และในกรณีนี้หากเราเป็นแค่ที่2ของกลุ่มมันก็จะไม่การันตีว่าจะเข้ารอบได้ด้วย แล้วทีมชาติจีนล่ะ จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ไหม ในเดือนพฤศจิกายนจีนต้องคัดบอลโลกกับไทย เราจะได้รู้คำตอบในเวลานั้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปด้วยว่า สกอร์1-4เนี่ยมันได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ทักษะส่วนตัว skill โดยรวมแล้วก็แท็กติกของบุรีรัมย์ที่มันดีกว่า Zhejiang ทั้งทีมชาติและสโมสรของเรา มันตามหลังไทยอย่างชัดเจนเลยในตอนนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเทียบไปถึงเกมระหว่างบุรีรัมย์กับ Zhejiang นี้ว่า นี่มันเป็นการจำลองแบบเสมือนจริงที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า การพ่ายแพ้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่สูงนะ แต่ฉันไม่คาดคิดเลยว่าเราจะแพ้มากมายขนาดนี้ ซึ่งจากตรงนี้ชาวจีนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เหน็บแนมถึงความปราชัยแบบยับเยินของทีม Zhejiang ในครั้งนี้ว่า มันจบแล้วล่ะ นี่มันจะทำให้ผู้คนหัวเราะเยาะกันไปอีกเป็นปี แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลชาวจีนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า ตลกอะไรกันล่ะ เอเวอร์แกรนด์เดี๋ยวก็เคยแพ้พวกเขาที่บ้านนะ ส่วน RNF ก็เคยไปแพ้ถึง0-5 ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลว่า เอเวอร์แกรนด์เนี่ยก็เคยแพ้กับทีมบุรีรัมย์ในบ้านเมื่อ 12 ปีก่อน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า พวกคุณจะสามารถหัวเราะทีม Zhejiang กันได้อย่างไร ในเมื่อทีมแชมป์ก็ยังสามารถแพ้ปทุมยูไนเต็ดที่เพิ่งเคยได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกได้เลย ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้น เรารู้กันดีว่าเป็นถึงทีมแชมป์ของลีกไทย ส่วนแฟนชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงประเด็นนี้ว่า มันไม่ตลกหรอก นี่มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแพ้กับทีมจากไทย เพียงแค่พยายามคุ้นเคยกับมันซะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปอีกว่า มันไม่มีสิ่งใดที่จะต้องหัวเราะเลย พวกเขาไม่ได้มีประสบการณ์ใน AFC Champions League และนี่มันก็ยังเป็นเกมเยือนด้วย บุรีรัมย์ก็ถือว่าไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอเลย แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า คุณจะบอกว่า Zhejiang นั้นอ่อนแออย่างนั้นหรือ แต่พวกเขาก็สามารถผ่านเข้ามาเล่นใน AFC Champions League ได้นะ และก็ยังคงอยู่กลางตารางค่อนบนใน Chinese Super League ด้วย คุณต้องพูดว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ทีมไทยกลับสามารถถล่มพวกเขาได้ ซึ่งจากความเห็นนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า นี่คุณได้ดูถูกทีมจากไทยนะ คุณวางตำแหน่งของตัวเองไว้สูงมาก ส่วนแฟนบอลจีนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า บุรีรัมย์นั้นเป็นทีมที่มาจากโถแรกเลยนะ แต่ Zhejiang เนี่ยแทรกตัวเข้ารอบมาอยู่ในโถที่ 4 ได้จากการเพลย์ออฟ และนี่มันก็เป็นเกมนัดเยือนด้วย มันได้แสดงให้เห็นถึงระดับความแข็งแกร่งของพวกเขา มันต้องพูดอะไรกันอีก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็จึงได้มาคอมเมนต์ว่า บุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอเลยนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า มันไม่เคยง่ายเลยในการที่จะไปเอาชนะที่บุรีรัมย์ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า ระดับของไทยนั้นดีมาก แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนชาวจีนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกันให้มากนักหรอก ความแข็งแกร่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกเนี่ยมันเทียบได้กับบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเลย มันมีแค่บิ๊กโฟร์ของไชนีสซูเปอร์ลีกในช่วงพีคเท่านั้นที่จะสามารถอัดทีมนี้ลงได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่าที่จริงผมคิดว่าผลงานของทีมเจ้อเจียงนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะในแมตช์นี้ เพียงแต่ผู้รักษาประตูของคู่แข่งนั้นเล่นได้อย่างกล้าหาญเซฟ2ลูกที่มันควรจะเป็นประตู แต่ทีมเราเองก็ไม่รู้วิธีในการป้องกันลูกเตะมุมแล้วก็ลูกครอสมาจากปีก ซึ่งเกี่ยวกับจุดนี้คนต่อมาก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมด้วยว่า แผงเกมรับของเรามันคือปัญหาในเกมนี้และการบาดเจ็บของลูกัสมันก็ยังส่งผลกระทบมากกับเกมรับ แต่อย่างไรก็ตามแนวรุกของทีมบุรีรัมย์ก็มีความแข็งแกร่งมากมีทั้งความสูงความเร็วแล้วก็ความแข็งแรงที่ไม่เลวด้วย มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเจ้อเจียงที่จะป้องกันแต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่ใหญ่สุดมันคือตัวเราเองที่มันมีการให้บอลกันที่ไม่คลีนในขณะที่แนวรุกนั้นเล่นกันได้ดีแล้วสร้างโอกาสได้หลายครั้งแต่ว่าโชคมันไม่ได้อยู่ข้างของเจ้อเจียง ที่มันก็เป็นมุมมองที่คล้ายคลึงกันกับแฟนชาวจีนคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มาคอมเมนต์ว่า เจ้อเจียงนั้นแค่อึดอัดกับจังหวะของเกมในช่วงแรกแต่เกมของพวกเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากนั้นพวกเขาไม่ได้ยอมแพ้ในตอนท้ายเลยแต่พวกเขาขาดแค่เพียงโชคผมจึงเชื่อว่าเจ้อเจียงจะสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เมื่อพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้าน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวจีนหลังชัยชนะของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหนือทีมเจ้อเจียงที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าขาดตกบกพร่องนะตรงจุดใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ซึ่งหลังจากจบเกมแมตช์แรกนี้ก็ทำให้สโมสรบุรีรัมย์ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ด้วยการมี3คะแนนเพราะว่าผลอีกคู่หนึ่งเมลเบิร์นซิตี้ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับโคฟุไปแบบไร้สกอร์ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามดูกันครับว่าหลังจากจบเกมแมตช์ที่2ทีมปราสาทสายฟ้าจะยังคงสามารถรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มนี้ต่อไปได้หรือไม่ โดยที่ในเกมหน้าพวกเขาจะต้องยกพลออกไปเยือนโคฟุถึงประเทศญี่ปุ่นก็มารอติดตามชมและเชียร์กันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ